ยิง เออ เออ เดี๋ยวเขาขึ้น สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุขมันนี้เราอยู่เกม Half-Life Alyx อ่าไปลุยต่อกันนะครับผมไป อ่าเขามีเลเซอร์แล้ววันนี้ มันก็จะแม่นแม่นหน่อย
One left.
พกระเบิดไปเลยฮะ แหม่ เฮีย ดึงกลับขึ้น ดึงกลับขึ้น เฮียเล่นสกุลระเบิดหมดเลย อึ๊บ
Last one.
ฮึ เออ เรียบร้อย มาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว เยี่ย เออ ลักไปกิน เฮีย ว่านใส่กับพัดลม เฮียลงมาแล้ว
No more bags.
เดี๋ยวเดี๋ยว เล็งเล็ง เฮ้ยเรียบร้อย เฮ้ย เดี๋ยวใส่กระสุนกัน เหี้ย เฮ้ยมึงลบไปใส่ออกมามา อย่าหนีอย่าหนีอย่าหลบหน้ากู เฮ้ย เฮ้ยเรียบร้อย
Three cells left.
เออมันมาอีกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยถอยก่อน เฮ้ย นี่เหลือลูกเดียวพอมึง
No more mags.
มึงเปิดมึงเปิดกระจกมาไหม ออกมา เอาลูกมดเที่ย
One left. I'm out.
มาแล้ว ฮี โอ้ลูกกระสุนหมดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวฉีดยาก่อน ไปเฮาเข้านี่ เดี๋ยวเฮ้ย เออ เอ้ยเฮีย โอ้ย เออเออ
One left.
เออ โอ้ยเฮีย อยู่ๆกับมิกโดรนบินมาใส่เนี่ย เดี๋ยว
Last one. I'm out.
หมดแล้ว โว้ นี่มันอะไรอ่ะ อ๋อนั่นมันที่ที่เราผ่านมานะฮะ เป็นที่ที่เราผ่านมา เราจะเดินทางไปที่เสาเสาข้างบนนู้นเอ้ย อ๋อ ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว ฟึบ ฟึบ นั่นมันอยู่นั่น
That's so. I'm out.
หมดแล้วลูก ไปต่อ นั่นมัน <laughs> โอ้ยเอาอีกแล้วเหรอ อือ เอ้ย หมด หมดอีกแล้วลูกกระสุน เอ้ยบ้าเอ้ย ได้ยามากกับเมด พวกมึงนี่เอ้ย มีของไหมอ่ะไม่มีเลย
Ugh, I'm out.
<laughs> กูแค่เอาปืนโพกไปสิแล้วก็ยิงจิ้วๆมึงก็ตายแล้วไอ้โง่อ่าไม่มีใคร ไม่มีใครมีแต่อันนี้เราจะต้องเอาคัท เอาท์ลงสินะ
On it. All right. Here we go. Time to rescue the savior of humanity.
ว้า ว
You know, honey, you haven't been doing too bad yourself. Earth could have used you in the Seven-Hour War.
Maybe we have blasted it. All right. Looks like the bridge is fully extended.
อันนี้เปิดไหมมันเนี่ย
Just need to gently dock the vault to the bridge.
คือว่าเปิดหรอ
How hard can that be? Oh, God.
อ่าว้าย
Okay, well, one of these has to bring in the vault for docking, right? Right?
Almost certainly.
Maybe?
No, not that one. Alyx, the bridge isn't moving. Why isn't the bridge not moving?
I know, Russ, I can see it not moving.
ให้กูทำไง ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูทำอะไร ผิด
Oh, God.
<laughs> อ่า กูเห็นยังผิด <laughs> อ๋อ มันจบแล้ว <laughs> อ้าวปรากฏว่าผมทำถูกครับ <laughs> การทำมั่วๆของผม ทำให้ทุกอย่างพังทลาย มันช่างเป็นอะไรที่สุดยอด
I think I just killed Gordon Freeman.
The vault's right there.
โล่กุญแจอพยพหนูคิดว่าเพิ่งฆ่ากอร์ดอนฟรีแมนแค่เขาไปพาเขาออกมา
I'm on my way.
หรือซากที่เหลืออยู่ของเขาอะนะ แจ้งเตือนทีมตอบโต้เรากำลังจะได้ลุยแล้วฮะ เรากำลังจะได้ลุยกับ ใครสักคนกับโอ้โหตัวนี้แม่งตัวใหญ่ชิบหาย ว้าว
A Strider.
บอกแล้ว มึงเจอกูกูโหด
Could you imagine that thing blocking your way?
โอเค ลงไปได้เลยปั๊บ ปั๊บ เฮ้ย
Oh, crap. Moving, moving.
เฮ้ย
I did jinx us, didn't I?
เนี่ย
Textbook. Textbook jinxing, Russell.
อ่ะ แล้วกูจะไปยังไงล่ะเนี่ย อ่ะ ลัดวันลัดแม็กความ เอ้ย อ้าว เฮ้ย ความเหี้ยมันเกิดขึ้นแล้ว ดนตรีแบบนี้มา ไอ้เหี้ย ดนตรีแบบนี้ ไม่เอา อย่าทำกู ตึกนี้มันก็เอียงอีก โอ้ย เอ้ยไป ไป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  นั่นมันอยู่ตรงนั้นมันมองไม่เห็นเรา เอ้ย เอ้ย กูเอาได้ไหมเอาไม่ได้ <laughs> ถ้าได้ปืนมึงมันว่าเหรอ ไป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  อือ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  โอ้ยอย่าพึ่ง
Out of cells.
เดี๋ยวเฝ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Out of mags.
ลูกมด อุ้ยเหี้ย โอ้ย เอาสิบุกด้วยความเร็วแสงครับ เฮ้ย
You're my man.
มาอีกแล้ว ไอ้เหี้ย เล่นกูแล้ว เฮ้ย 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 เร็วเร็วเร็ว โอ้ย
Three left.
เร็ว
Out of shells.
เฮ้ย นั่นมัน ไอตัวใหญ่นี่หว่า โอ้ แม่เจ้า โอ้ โอ้ เก็บกระสุนกัน โอ้ ไปทางนู้น หนีอย่างเดียว ลง เฮ้ยหนีอย่างเดียว หนีอย่างเดียว เร็ว เออ ยิงไป อุ้ยไม่โดน เออ เออ ยิง เออ เออ โอ้ โหปืนอย่างดีอะ ยังโหด ปืน ปืนยังโหด เขาต้องขึ้นไปติ อ๋อ ผมมาส่งระเบิดขึ้นไปเมื่อแล้ว เฮ้ย เฮ้ยลอยแล้วลอยขึ้นไปแล้ว
Yeah. Okay.
ไอ้ระเบิดกู ลูกกระสุนปืน ปืนกู
Throwing off a lot of interference. I might not be able to talk to you in there.
ไม่ ปืนกู
So, uh, this is it.
Yeah.
And then you'll come out with Gordon safe and sound, so everything is gonna be...
เออ เราต้องเข้าไปซอยแบบกอร์ดอนครับ
Everything will be fine, Chris. Talk to you soon.
What? Why?
Dad? Dad?
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ Is there one more time? เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ที่เคลียร์บุหรี่ดันไหลมารวมกัน แล้ว ปึ๊บ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ What the fuck เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ยทุกคนเราได้พลังมา โอ้ย โอ้ <laughs> เราได้ขึ้นต่อมาแล้ว พร้อมลุย อ่า อ่า น้ำมันระเบิด <laughs> เอาได้พลังใหม่มาแล้วพี่น้อง เป็นพลังแห่งอะไรก็ไม่รู้อะสีเขียวๆแต่เราปล่อยพลังนี้ใส่มันได้ เฮ้ยเอ้ยอย่างนี้ ฮู้ เฮ้อ เออ <laughs> ข้าม ไม่ต่างจากเทพเจ้านักหรอก โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยตายแล้ว วู้ฮู้ วู้ฮู้ ตายให้หมดเลยพวกมึง เออ เดี๋ยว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 เพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง ไอ้เหี้ย เออ เข็มฉีดยา ทางแห่งเทพครับทุกคน เออ โยนระเบิดเล่นฮะทุกคน เออ รับไป เออ มาอีกเยอะเพียบเลยระเบิด เดี๋ยว โอ้ย ทำไมมันไปไม่ตรงวะทุกคน เฮ้ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ระเบิดก็มีเยอะแยะเอามานี่ ว้าว ตาม เราเหลืออยู่อันนึงฮะ เราจะใช้นี้ไปก่อน อ่ะหมดแล้วเหรอ เราต้องเก็บสีเขียวนี้ไป ไว้ใช้กับ อ้าวขอบคุณพลังสีเขียวกลับมาแล้ว ฮ่า วู้ วู้ฮู้ วู้ฮู้ วู้ วู้ฮู้ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันทำไมปล่อยไปถูกอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันไม่ปล่อยไปถูกคนอ่ะ เออ เออ วู้ฮู้ นั่นมันระเบิดเอาระเบิดมา ว้าว <laughs> พลังนี้เรากลับมาแล้วครับทุกคน ใส่เลย วู้ วู้ฮู้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว้าว โอ๊ยมันไม่โดนฮะมันอยู่ไกลไปมั้ง ขอลัง ว้าว แจ๋วอ่ะเดี๋ยวผมเพิ่มพลังหายไปหมดแล้วทุกคนโอ้ย กำลังมันเลยเชียว เฮ้ยกลับมาแล้วกลับมาแล้ว นั่นมัน ปลดล็อกรางวัลความสำเร็จ คนที่อยู่บนนั้นใครอย่าบอกนะว่าจิมกอร์ดอน
All right, Gordon.
เอาละกอร์ดอนเรามาพาคุณออก จากเจ้านี่กันดีกว่า
Let's get you out of this thing.
มันเป็นเหมือนที่บังคับนะตรงนี้นะซ้ายขวานะ ผมจะจับมัน โอ้ โอ้ เอากอร์ดอนออกมา แล้วเขาดันไม่ใช่กอร์ดอนครับ เขาคือ บักอันนี้
Impressive work.
ผลงานน่าประทับใจมากคุณแวน
Gordon
กอร์ดอนฟรีแมนใช่ไหม
Freeman?
บักนี้ไม่ใช่นะฮะ
Gordon Freeman? Miss,
บักนี้เป็นคนอยู่เบื้องหลังทุกอย่างนะ
you wouldn't need
คุณไม่จำเป็นต้องทำขนาดนี้เพื่อ
to imprison
กักขังกอร์ดอนฟรีแมน
Gordon
หรอก
Freeman.
So, who are you?
แล้วแกเป็นใคร
Perhaps what I am is not as important as what I can
บางเรื่องผม เป็นใครไม่ สาระสำคัญเท่ากับสิ่งที่สามารถเสนอให้คุณ เป็นการแลกเปลี่ยนสำหรับที่คุณมาถึงที่นี่
you in exchange for coming all this way.
Some believe the fate of our worlds is inflexible.
What the fuck? โอ้
My employers dis
โชคชะตาของโลกเรานั้นตายแล้ว เหล่านายจ้างของผมนั้นไม่เห็นด้วย พวกเขาอนุญาตให้ผมเข้าไป เข้าไปไหน
thing in a particular direction from time to time. What
คุณต้องการผลักดันสิ่งใดงั้นเหรอ
would you
คุณแวน
now, Miss Vance?
เราชื่ออเล็กซ์ไม่ใช่เห รอ
Combine off Earth.
คอมไบออกจากโลกฉันอยากให้
I want the Combine off Earth.
พวกคอมไบออกไปจากโลกนี้
Ah, that
เรื่องนั้นจะเป็นการ ผลักดันมาก
would be a considerably large nudge.
ไปอย่างใหญ่หลวง
Too large,
มากเกินไปเมื่อพิจารณาถึง
given the interests of my
ผลประโยชน์ของนายจ้างของผม
Well, you asked.
ก็คุณถามมาเอง
What if
ถ้าหากผม
I could offer you something you don't
สามารถเสนอบางสิ่งที่คุณยังไม่รู้ล่ะ คุณต้องการหรือไม่
know you want?
เสนอเหี้ยอะไร กระเป๋านี่กูเห็นมึงถือแต่ภาคหนึ่งยันภาคเนี้ย กูไม่เคยเห็นมันข้างในมีอะไรเลย กูจะได้รู้แล้ว ทุกคนกระเป๋าของไอตัว ไอที่ลึกลับที่สุด มันให้อะไรผมมา จะได้เปิดดูสักที กูอยากรู้เหมือนกันในกระเป๋านี้มีเหี้ยอะไร
Dad?
พ่อ
Dad?
พ่อ
What?
นั่นฉันเหรอ
Is that me? What is this?
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
What's happening?
We are in the future.
เรา กำลังอยู่ในอนาคต
This is the moment
นี่เป็นช่วงเวลาที่
where you watch your father.
คุณได้แต่มองพ่อของคุณตาย What the
Unless...
What?
เว้นแต่
Unless what?
Unless what เว้นแต่อะไร
Unless you were to take matters into your own hands.
เว้นแต่ คุณจะจัดการเรื่องนี้ด้วยมือของคุณ เอง Your own hand ไอ้เจ้าตัวน่ากลัวนี่ใช่ไหม อ๋อ ที่เราเล่นในภาค Half-Life สองนะครับ พ่อเราจะตายเพราะว่าถูกไอ้ตัวนี้ฆ่า
Release your father.
ปล่อยคุณพ่อของคุณ สิ คุณแวน โอ้ โอ้
Good. As a consequence of your action,
เนื่องจากผลของการกระทำของคุณ บุคคลนี้ยังคงอยู่
this entity will continue. And this entity will.
และอีกบุคคลไม่มีตัวตนอีกต่อไป
Right. So he's okay,
หมายความว่าพ่อฉันโอเคใช่ไหม
right?
เขายังมี ชีวิตพ่อฉันยังมีชีวิตต่อ
He lives. My dad lives.
You are aware
คุณรู้ตัว สินะ
that you've proven yourself to be of
คุณได้พิสูจน์ ว่าตัวเอง ตัวคุณเองมีคุณค่าเป็นพิเศษ
extraordinary value. A Previous hire has been unable
คุณรู้ตัวสินะ การว่าจ้างก่อนหน้านี้ไม่สามารถทำได้หรือไม่เต็มใจ
to perform the tasks laid before.
เพื่อทำภารกิจที่วางแผนไว้ก่อนเขา
We have
เพื่อเราทำภารกิจที่วางเราพยายาม
struggled
หาคนอื่นที่เหมาะสมมาทดแทนอยู่
to find replacement
อ๋อกอร์ดอนฟรีแมนล้มเหลวงั้นเหรอ
until now.
จนถึงตอนนี้
No!
ไม่นะ ฉัน ฉันแค่ อยากกลับบ้าน
I just want to go home.
ส่งฉันกลับบ้าน สิ
Send me home!
I'm afraid you
ผมเสียใจด้วย เหมือนคุณจะไม่เข้าใจสถานการณ์เท่าไหร่นะคุณแวน
Miss Harris.
Wait! Hey, wait!
เดี๋ยว
Wait!
เดี๋ยว
Wait!
อย่าฝ่าไป <laughs> ชื่อบุคคล อเล็กซ์แวน ได้รับการว่าจ้าง รอการมอบหมายภารกิจ งั้นเหรอ นี่เราตายแล้วเหรอ หรืออะไร อ๋อ รอภาคต่อครับ <laughs> อืม ถ้าคะแนนเกมเกมนี้นะที่ผมให้คะแนนนะ ผมจากสิบนะ ผมให้ห้าเต็มสิบ อ่า สี่จุดห้า แล้วกันครับ เพราะว่าเนื้อเรื่องที่เราเล่นมาเนี่ยมัน มันเขาเรียกอะไร มันยืดเยื้อไปนะครับ ที่อันนี้คือผมตัดแบบ ตัดรวบรัดเลยนะ เอาเริ่มตอนที่เริ่มมีอะไรแล้วนะ เริ่มแบบได้สู้ได้อะไรแล้ว มา มาเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือผมตัดออกนะ เพราะว่ามันไร้สาระ มันน่าเบื่อมากนะ ขนาดคนเล่นยังเบื่อ โอเค สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ